สวัสดีครับ ป๋าดาก JO2 Official นะครับ วันนี้เราก็มาที่ จังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ มาเช้า มาแต่เช้ามาถึงเช้าถึงที่ วัดแจ้ง นะครับ วัดแจ้งอำเภอบางคล้า จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับ ก็ถือว่าเป็นวัด เก่าแก่ของอำเภอบางคล้า เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดฉะเชิงเทราอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับวัดแจ้ง นะด้านหลังนี้ก็จะเป็น องค์ พระ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ องค์ใหญ่องค์หนึ่งน่าจะสร้างขึ้นมายังไม่นานเท่าไหร่นะครับ น่าจะทำกันมายังไม่นานเท่าไหร่นะครับ ท้าวเวสสุวรรณ เรามาเช้าไป แล้วเรามาเช้าไปก็ยังไม่มีการจัดเตรียมอะไรสำหรับ การไหว้ ท้าวเวสสุวรรณสักเท่าไหร่นะครับยังไม่มีความพร้อม ด้วยความที่เรามาเช้านะครับ จริงๆแล้วเป้าหมายเราไม่ได้มา ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาแวะ วัดแจ้งหรอกนะครับ แต่ว่าเป้าหมายเราจะไปวัดเทพมงคลนะพอดีขับรถผ่านมา เห็นก็เลยพาแวะชมก่อนนะครับ พาแวะชมก่อน นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู นะ เดี๋ยว ตรงนี้ก็จะมี จุดบริการ นะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียน สำหรับไหว้ แล้วสำหรับไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะมีบูชาดอกไม้ธูปเทียนชุดละ100 บาท นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนชุดละ100 บาทไป นะครับ ก็ถือว่า ตอนนี้เขายัง ก็คือ การเตรียม งาน การเตรียมของก็ยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างหนึ่ง ค่อนข้างแฉะ นะฝนตกนะครับ เดี๋ยวพาไปชม ด้านหน้าสักหน่อย นะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าสักหน่อย นะครับ ท้าวเวสสุวรรณ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป๋าดาก JO2 Official เหมือนเก่าคือเดิมนะครับกะ ตอนนี้เขากำลังงานอยู่ เรียบ แม่น้ำบางปะกงนะครับช่วง อำเภอบางคล้านะครับช่วงอำเภอบางคล้า น้ำลงครับน้ำยังไม่เยอะสำหรับแม่น้ำบางปะกง ก็น้ำยังไม่เยอะสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าน้ำบางปะกงเนี่ยมันจะกระรับกระทบจากการน้ำขึ้นน้ำลง ครับมันก็จะได้รับผลกระทบจากการที่ว่าน้ำขึ้นน้ำลง นะครับถ้าน้ำบ่ขึ้นบ่ลงหรือว่า น้ำทั้งเหนือบ่ทันลงมาน้ำทั้งเขาใหญ่บ่ทันลงมากน้ำก็สิบ่หลายนะครับ ก็ถือว่าเป็น เพิ่นก็เฮ็ดเป็น ทางเดินทางเท้า นะครับให้นักท่องเที่ยวเดินชมนะครับวิถี ของ ริมน้ำอำเภอบางคล้า นะครับ อำเภอบางคล้า นะครับ เพิ่นก็ที่เฮ็ดเป็น ที่ท่าน้ำท่าลงนะครับ เวลาน้ำ
น่าจะขึ้นถึงนี่นะ
ขึ้นตรงเนี้ยมันขึ้นหมดเลย ดีไม่ดีถึงเนี้ย ถ้าน้ำมันขึ้นจริงๆนะครับ ก็เดินทาง กันมาสองคน ตายาย คือเก่าเหมือนเดิมนะครับเบิ่งเดินเบิ่งเสือผู้ใดพวกเจ้าว่านี่ JO2 นะครับ JO2 นะเดี๋ยวจะพาเดินไปตลาดเก่าบางคล้า นะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปตลาดเก่าบางคล้า ครับผม เดินไปตรงนี้ใช่ไหมครับตลาดเก่าบางคล้าโอเคครับขอบคุณครับ นะครับไปตลาดเก่าบางคล้าไปดูกันว่าวันนี้ เขาก็มีจริงๆแล้วเมืองอำเภอบางคล้านี่เป็นอำเภอเก่าแก่นะ เป็นเมืองหน้าด่านของกรุงเทพมหานครนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราก็ อำเภอบางคล้านี่ก็จะมีเจ้าเมืองมาปลูกมา มีเจ้าเมือง นะครับมาดูแลตั้งสมัยโบราณ นะครับ ตลาดเก่า บางคล้า